นั่นน่ะ ไข่นั่นนะ โอ้โห ขอลงรถ มีแต่ไข่ล้วนๆพี่น้องเอ้ย นี่สองหังพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนสบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง พบกันอีกแล้วพี่น้องกับสองสาวบัวไลไกลถิ่นเอ้ยสาวบัวไลพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแล้วพี่น้องเอ้ยสองเป็นสองสาวบัวไลเลย มื้อนี้ พายไม้สาวอีกพี่น้องหาไม้สาวอีกเลย หาสิไปก็พอเจอ ไปใช้เฮ้ย กำลังมา <laughs> ก่อนจะเข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่
ลงทา
ลงทงลงสาบ่
แหย่ไข่มดแดง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
ไป
สบายดีพี่น้อง ไป
ไปสองคนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ จักสิไปใส่พากันเลาะ เลาะทงเลาะท่าโทแดดพี่น้องเอ้ย แดดแดดแดด เลาะทงเลาะท่าหาอยู่หากินตื่นเช้ามาเอาไปแม่นยังหาแต่กินพี่น้องเอ้ย ซื้อก็บ่ไหวแล้วเงินก็บ่มีเดี๋ยวนี้ เงินก็มีแต่ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องจงไว้ <laughs> จงไว้ซื้อบัตรเติมเงิน เฮาสิไปหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ไปเด้อพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอ้าวพวกเจ้าบ่ปล่อยบ่งัวนะ ฮะ พี่น้องเอ้ย มังงิ้วน่ะนะย่อยำโยยำย่างอยู่ ใหญ่เลยเด้ โอ้มื้อนี้ต้องกินมังงิ้ว ตำมังงิ้วพี่น้องเอ้ย ว่าตำมังงิ้วใส่แม่แดง เนาะ ควายเจ้าอยู่ไส ถ้าบ่ไล่กัน บางคลิปก็มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เพราะว่าสาวบัวไลก็ ยังบ่ทันได้เป็นพอปานใดช่องก็บ่ได้ดังพี่น้องเอ้ย <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยสนับสนุน ช่วยผลักดันให้ ได้เงินไวๆนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เงินก็ยังบ่ทันได้ได้ เบิดไปหลายแหละเงินบ่ทันได้ได้ ขอแรงใจพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยดันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเชียร์ช่วยดันสาวบัวไลนำเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง เมื่อวานนี้ลมทึ่นทึ่นทึ่น เมื่อวานนี้นะ ลมแฮงขนาด ไปพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้หลายหรือสิได้หน่อย มื้อนี้พ่อเจ้ยจัดการอีหลีพี่น้อง ไข่ใหญ่ว่าซั่น พ่อเจ้ยว่าไข่ใหญ่ อ้า พี่น้อง รัวๆลงอีหลี สองฮัง เจ้าคือบ่หัก หักอันนั้นมาโลด หักก้านมาโลด
มันบ่อิ่ม
ฮะ
มันบ่ได้ต่อย
อ้า พี่น้อง
อาการมันบ่ได้ต่อย เวลาต่อยยากก็ลงยาก
ข่อยว่าหักมาเลยแล้วก็นั่นเลย ป๊าด ไข่ เอาตรงซะก่อน ข่อยสิตรง ฮะ ฮะ
ยังไม่ฟูเลย
ค่อยๆเด้อ ข่อยเจ้ย เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย เสียดายอัน
จอดก่อน
โอ้ เพิ่นเสียดาย โอ้ย ไข่สิเหี่ยบ่ไหลพ่อแม่ข่อยเอ้ย ไข่เหี่ย อื้อ พี่น้อง เอาลงมาเลย นี่แหละ ไป เฮาได้เลย
ออกนอกก่อน
ออกนอกก่อนพี่น้อง สามฮังพี่น้อง ผู้ข้างบนก็มี ยัดใส่กระต่าพุ่นเด้ ข้างบนนะ เหลืออยู่ฮังหนึ่ง
ไข่มดแดง
แหย่ไข่มดแดง อันนี้บ่แม่นแหย่เด้อพี่น้อง หักเอาเลย เด้ หักเอามาเลย พ่อเจ้ยเฮ็ด ฮะ พูน อ้า บ่ถืกซ้ำ บ่ถืกซ้ำพ่อ มดแดงขบ มดแดงขบข่อย
ลง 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 ลง
ป้า พ่อเจ้ยจัดการ พี่น้องเอ้ย โพดโพ ไปพี่น้องไปเบิ่งอันอยู่ข้างนอกพี่น้อง บัดนี้ ออกก่อน มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังสิขวะพี่น้องเอ้ย ขวะฮังนี่ก่อน ป๊าด ไข่ล้วนๆ มดแดงขบพ่อเจ้ย บ่มัก <laughs> แถวนี้ก็เจ้าก็มีฮังบ่จักแหละ เฮาบ่ได้เห็น
ป๊าด ไข่ล้วน
ไข่ล้วนๆพี่น้อง ยังบักหลายหนึ่ง นี่เจ้าบ่เอาอันนี้ออก นี่ขาวๆนี่เห็นบ่ใหญ่มันนะ ฮะไข่ล้วนๆเลยนะฮะนะ
เอ้พกไข่มัน
มีแต่ไข่ได้นั่นนะ
ไข่นั่นแหละ
ตอนนี้หมูแดงครบพี่น้องเอ้ย ป๊า โพดโพพี่น้อง อ้าวไข่อ้าวเหีย หน่อยอ้าวนี่ยังเหียอยู่พอเจอเอ้ย
นี่แล้วมันกรอบเว้ย
ป๊า ดพี่น้อง
บอกไว้หมดแดง
เอาสีดบ่เบิดจ้ะ ออกไปน้ำ
ยกไหมยกไปไหม
อยากไปหม่องใหม่บ่ เอาก็
โอ้ยเว้ย
เนาะ
พึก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 อยู่
เหลือห้างหนึ่งพี่น้อง พอเจอกำลังสิขวะหู ไข่ล้วนๆเลยพี่น้อง ป๊าดหู พอเจอเลาะตามห้องละย่างไป ป๊าดพี่น้องเอ้ย ไข่ ทั้งไข่ทั้งแม่ นี่แต่ไข่ตึงๆอันนี้เราบริขวะเลย ปะ นะไข่ยังอยู่
บอกออกแล้วมันเหนียวได้ไข่ไง
ไข่ยังอยู่
แม่มันจับไหว
และ มา ลุยต่อพี่น้อง ไป ไข่นี่แต่ไข่ยังไง นะ พอเจอกำลัง ใหญ่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้าทั้งครบพี่น้องเอ้ย จักห้างจะเห็นอ้าเหียบ่ล่ะ อ๋อถ้ามีแต่ไข่บางใหญ่บางใหญ่พี่น้อง รอบสองพี่น้องเอ้ย ไข่บางใหญ่บางใหญ่เลยนี่นะ ป๊า คูขบโขบลงพี่น้อง ครบก็พ่อครบพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว อันนี้เด้อ
ห้างใด
ไข่บ่
ห้างเทิงนะ ห้างหลุมไข่ข้างเทิงเกิดสิไข่แต่ว่า โอ้คือลายห้างแท้นะ อ๋อทุก
โอ้ยน้ำตา
เดือมตาพอเจอเอาบ่หมวก เฮียมาข้างข่อย เหลื่อมตาพี่น้องไข่ว่าซั่น โอ้ห้างเป็นนะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังแย่อยู่เนาะสาวบัวไล
โอ้ นี่นะ กำลังมวนพี่น้อง
เบิ่งหางมดแดงกระตากับหางมดแดงเพิ่น มันสิความอยู่บ่เนาะความคักๆบาดนี้ เอาเอา สิออกว่าสิได้อยู่บ่ ได้บ่ มันเข้าอยู่บ่เนาะ มันสิเห็นอยู่บ่เนาะ เอากะต่าซุบเข้าฮังมดแดงเคาะ
เด้ ขวะเลยเด้
อ้าว เขย่าบาดนี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เขย่า เขย่า อ๋อ ตัวลงมาเลยนะ
กำลังสิเอาใบตองออก ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย
หมานอีหลีมัน
หมานหมานมื้อนี้นะ อ้าว ทั้งมีทั้งเป้งเด้ ป๊าด พี่น้อง มีแต่ไข่ล้วนๆเลย อ้า มีฮอดเป้ง
ปะ
สะออนบ่พี่น้อง สะออนเด้
ป๊าด ไข่ โอ้
ไข่ แต่ว่าไข่บ่ใหญ่ บ่เจอเพิ่นหักไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ สองฮัง ผู้ในแขนน่ะ หมดก็ปั๊บ เราได้คันครบนะกะ
ไข่ใหญ่จะเต็มตาเลย
<laughs> ไป ลุยต่อพี่น้อง โอ้ หมดครบ
เป้ง
ไข่ใหญ่ทั้งเป้ง ฮังน้อยเด้ เฉพาะมึง
ลง
บ่เจอว่าไข่ใหญ่ทั้งแม่เป้งพี่น้อง ใส่ ใส่ อ้าว ทั้งแม่เป้งพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง ป๊าด มื้อนี้จะแม่นมันม่วน ทั้งม่วนทั้งเจ็บ
โอ้ โอ้
เออ ถ้าไข่ เอ้า ครบ ตาย ครบ ครบพี่น้อง
มึงตาย มึงตาย
เฮานี่ตาย
สิ
น้อง โอ้ย เหี่ยไปเลย เหี่ยไปเลย เสียดาย
เหี่ยแล้ว ตัด
ครบ พอเจอเป็นอื่นนะ เบิ่งนี่ เบิ่งแน่ ผู้ ป๊าด ทางเดียวพี่น้อง พิลึก พิลึก โพดโพ
ไปหน่อย
พอเจอได้อันฮังใหม่เลยพี่น้อง ไข่เป้งบ่ ไข่น้อยบ่ ไข่น้อยก็เอา ป๊าด ไข่น้อยก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย เอามาอีกเลยพี่น้อง ฮังหนึ่ง จนสิบ่ได้แหย่ <laughs> มันสิไปหักเอา โอ้ พ่อเจ้ยว่ามีแต่ไข่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง ไข่มดแดงข่อย พ่อเจ้ย เอาค่อยๆเด้อ มันอยากขวะเลย มีแต่ไข่พี่น้องเอ๋ย ป๊าด สิว่าสาวบัวไลเว้า มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง สองฮัง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ๋ย นั่นน่ะ ไข่นั่นน่ะ ป๊าดโธ่ ขอลงโลด มีแต่ไข่ล้วนๆพี่น้องเอ้ย นี่สองฮังพี่น้อง ค่อยๆ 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 ค่อยๆ
ป๊าด ไข่
เดี๋ยวไปเอาอันใบตองออก ไป
หมดละ
เบิดละ
แล้วคนเดียวบ่มีบ่
จัก
ไป
ป๊าด พี่น้อง ดอกจาน ป๊าด สมงามแท้ดิพี่น้องเอ้ย โห ดอกจาน โห เต็มอยู่ ป๊าด พี่น้อง มีแต่ไข่บักใหญ่บักใหญ่ โอ้ พัดแต่แหย่มาบ่เคยได้แหย่ไข่แนวนี้จักเทื่อ จนอยากเต็มกะต่าพี่น้อง เออ บ่แม่น จนอยากเคิ่งกะต่า ป๊าด มาฮอดเฮือนแล้วพ่อเนาะ พ่อเจ้ยกำลังสิ ผู้ เพิ่นกำลังเทใส่หม้อ ป๊าด ครบมือพ่อเจ้ยจะหมดเลย
เอาลงไป ไปเตียง
โพดโพว่าไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ครบเจ็บขนาด ครบ ครบ ครบจนหมุ่นเบิด พ่อเจ้ยได้แค้นนะจนหมุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย จะไปตุ่มไปต่อเบิด เอิ้นไก่มากิน แม่มดแดง คือว่าเอาถ้วยนี่ลอยมาใส่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง สิได้แกงไข่มดแดง สิได้เอาแม่ออกแล้วสิมากินข้าว เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปสองเนาะพี่น้อง กินก้อยไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง สบายดี
สบายดี